Med News
เอ
Med News ก็คือ Medical News
๊ โอ้
เป็นข่าวที่ว่าด้วย เขานักวิจัยค้นพบว่ามีสีย้อมอาหาร
อือฮึ
อยู่หนึ่งตัว ที่พอมาทาผิวหนังอะแล้วมันทำให้หนังแบบโปร่งใสกลายเป็น Invisible Man ได้เว้ย แบบมองไปเห็นทะลุเห็นเส้นเลือดเห็นเครื่องในอย่างเงี้ย
อุ๊ย อันเนี้ยไม่ใช่สีย้อมอาหารแต่ว่าเป็นสีฟอกอาหารแล้ว
ทำไมอะ
ก็มันฟอกสีออกไปอะ
โอ้
มันไม่ใช่ย้อมแล้วเนี่ย
ก็เอาเป็นว่าฟังก์ชันปกติของมันน่ะคือ
ถาวรหรือว่าชั่วคราว
อามันถามได้ดีมากเป็นชั่วคราว
อ๋อ
คือล้างน้ำออกได้
เฮ้ยมันทำได้ไงอะ
เนี่ยน่าสนใจมาก เอางี้ก่อน
เดี๋ยวๆๆๆกับอ๋ออ๋อขอโทษทีถือไอ้ไม้ตบยุงอยู่พอโบกมือด้วยความตื่นเต้นเลยเหมือนจะตบพี่หมีเลยเนาะ
เอา aggressive นะ
มาเบาๆแค่เอาวางๆๆเอาใหม่1 2 3 <gasps> หมายความว่าเออ เอ๊ะคืออย่างแรกกลับมาที่วิทยาศาสตร์ก่อนค่ะ
ได้ครับ
ครับอาจารย์แทนไท
ครับ
ประเสริฐกุลแห่งคณะสิ่งแวดล้อมมหิดลน่าเรียนมากไปโรงเรียนได้เลยนะคะ
ครับถ้ายังอยู่นะครับ
ตอนนี้นักเรียนนักศึกษาคือมีความสุข <chuckles> คือกลไกของการที่แบบมีสีผิวเนี่ยคือเมลานินอะไรนั้นเปล่า
อา อ๋อ คือเอางี้ไอ้เม็ดสีในที่เป็นคนดำคนขาวเนี่ยเอาแยกออกไปต่างหากเลย
อะไม่หมายถึงว่าสีผิวที่แบบเป็นสีเนื้อสีดำอะไรเงี้ย
สีดำคืออะไรวะ
แบบ ไม่อะสีเนื้อแล้วก็เห็นเส้นเลือดเป็นสีแบบเขียวอะไรอย่างเงี้ยคือตัวที่สร้างเม็ดสีที่ทำให้เราเห็นเป็นสีต่างๆเนี่ยมันคือ
อ๋อ เอางี้อันนั้นน่ะเริ่มถามยากไปแล้ว
อ๋อเหรอเพราะเราแค่คิดว่าเจ้าสีย้อมอาหารเนี้ยต้องมีกลไกไปทำงานให้สีเหล่าเนี้ยมันเปลี่ยนคุณสมบัติชั่วคราวอะ
อืม คือที่มันพูดมาเนี่ยใกล้เคียงมากเลย
อ๋อ
เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่คุณสมบัติของสารย้อมสีเนี่ย
อือฮึ
มันไปเปลี่ยนการหักเหแสงผ่านน้ำที่อยู่ในผิวหนัง
โอ้ โอ้ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยไม่ใกล้เคียงที่เราเดาเลย
อา
โอ้โฮ
คือ
หักเหแสง
เอางี้ก่อนอาบันอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นกับเรื่องที่มันไปทำอะไรในผิวหนัง
ตื่นเต้นแล้ว
เอาเรื่องว่ามันคือสีย้อมอะไรก่อน สีเนี้ยเป็นสีที่อาบันจริงๆแล้วอาบันน่ะค่อนข้างคุ้นเคย
โอ้ เฮ้
มันเป็นสีที่ย้อมให้พวกขนมกรุบกรอบอะกลายเป็นสีเหลืองสีส้ม
อ้าว แล้วเรากินแล้วทำไมผิวเราไม่ใสล่ะ
ก็คือเรานั่นน่ะสิอาจจะต้องมีทำอะไรพิเศษบางอย่างแต่ว่า
อืม
มันคือสีที่อาบันคุ้นเคยอะอย่างเช่นอาบันชอบกินพวกชีสบอลพวกเนี้ย
โอ้ๆปาปริกาชีสบอล
เออหรืออาบันชอบกินพวกชีโตสอย่างเงี้ย
โอ้ชอบมากเลยอะ
นั่นแหละมันเป็นสารที่ชื่อว่า
หิวแล้ว
ทาทราซีน ทาทราซีนหรือถ้าเกิดเป็นชื่อทางการ
อ๋อ
สมมุติจะไปสั่งใน Shopee อย่างเงี้ยมันก็จะชื่อสีเหลือง number 5
เราสั่ง Shopee ได้ด้วยเหรอ
FD&C Yellow 5 นี่คือชื่อมันชื่อสูตรมัน
ไม่เราสั่งจริงๆแล้วมาทดลองทาได้
แต่ว่าเอาจริงๆมันไม่ได้คือตอนแรกนึกว่ามันเป็นส้มแบบชีโตสอย่างนั้นน่ะ
อือฮึ
แต่จริงๆมันไม่ได้เป็นส้มขนาดนั้นนะมันอะไรที่ออกเหลืองๆหน่อยอะอย่าง M&M สีเหลืองไอ้น้ำส้มหรือ
อืม
Doritos หรือ
ไม่บางทีก็คือว่าถ้าดูตัวไอ้ผลิตภัณฑ์ย้อมอะมันเป็นสีส้มแต่เมื่อมันเอาไปใช้
อืม
apply อะมันจะเป็นสีเหลือง เหมือนอย่างแบบว่าเราเห็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาที่ทาตาอะ
อืม
มันดูเป็นสีม่วง
แล้วในเครื่องสำอางก็ใส่
เออ แต่พอทามามันก็แบบไม่ได้ม่วง มันออกแบบสีชมพูนิด ๆ อะไรอย่างงี้เข้ม
แต่ไอ้ทาทราซีนเนี่ยนะ
ๆ อย่างเงี้ย อืม
ก็คืออาหารบางอย่างที่เราเห็นส้มๆมากๆมันอาจจะใส่หลายหลายตัวแหละใส่หลายสีแต่มีทาทราซีนเนี่ยผสมอยู่
อาๆๆผสม โอเค
ซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นของหาง่ายที่มันใช้กันเยอะแยะอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็มีคุณสุรตั๊กเนี่ยถามว่า ทาทาซีนเนี่ยคล้ายกับทาทายังหรือเปล่าครับอันนี้ต้องให้คุณอบันตอบแล้ว
หากไม่ดูเป็นการรบกวน ก็จะชวนเธอมารักกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม
เอ๊ะ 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 บอร็อกก่อน
อุ๊ย เหมือน อืม นั่นแหละค่ะ ไม่เหมือนค่ะ จริง ๆ เหมือนทาซานต่างหาก อื้อฮือ
นะฮะ ก็ใครมีคำถามเชิงวิทยาศาสตร์อย่างนี้อีกก็
มุก 5บาท <chuckles>
เฮ้ยแต่อบัน
คะ
มาดูผลลัพธ์ของมันก่อนคือเขาไปทดลองเนี่ยเขาทาพุงหนู
เหมือนยามหาหิงทาสะดือเด็ก
อันเนี้ย
แต่นี่เราเอาไอ้ทาทาซีนทาสะดือหนู
ทาทาซีนเนี่ยก็คือไปทาทาพุง
โอ้
แล้วก็ อาบันต้องดูผลลัพธ์ของมันเว้ย นี่
อา
อาบันต้องบรรยายรูปนี้ให้ผู้ฟังพอดแคสต์แล้วล่ะ
<chuckles> ขอโทษเมื่อกี้เสียงพระชายาออก โอ้
ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้พุงหนูอ่ะ อันดับแรกคือเป็นหนูที่พุงโล้นเนาะคือแบบโกนขนอะไรก่อน
แล้วก็พุงป่องมาก
แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไอ้ทาทาซีนผสมน้ำเนี่ยทาลงไปแล้วก็นวดคลึงลงไป
อะฮะ
นวดคลึงลงไปเมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเราจะพบว่า หนังพุงของมันเนี่ยเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆใสขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมองทะลุ
เห็นเส้นเลือด เห็นเส้นเลือดใหญ่ เห็นเส้นเลือดฝอย เห็นอะไรเนี่ย ลำไส้ขดไปมา
เห็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วไอ้สีเข้มคล้ำๆข้างบนนี่คือตับ
อ๋อ
คือพูดง่ายๆคือมองเห็นทะลุเครื่องในอ่ะ
ไอ้หยา
แล้วมันเห็นชัดจริงๆนะ
ตกใจมากเลยอะ
<chuckles> อบันทำหน้าแบบยังงงอยู่
มันเหมือนวุ้นใสอะ
ใช่ไหม
ใช่ ๆ
ก็คือเราพอเห็นเราเห็นรูปนี้ปุ๊บเราก็เฮ้ยมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แต่พูดง่าย ๆ คือมันไม่ได้ผลกับการทากระดูกใช่ไหม มันจะต้องเป็นแค่หนังเนาะ
อ้าวนี่เขามีอีกเซตการทดลองนึงก็คือเอาไปทาหัวหนู แล้วก็
ไหนคือหัว
อันนี้ เดี๋ยวนะอันนี้ดูอันนี้ก่อน
อ๋อ
ปึ๊บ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 
อ๋อ
อันนี้ทาหัวกะโหลก
อุ๊ย ได้ผลด้วย
คือเขาบอกว่าแต่มันต้องถ่ายรูปด้วยเทคนิคพิเศษบางอย่างนะ
มันเหมือนเอกซเรย์นิด ๆ เลย แต่เป็นเอกซเรย์ที่เห็นเส้นเลือดเนาะ
ก็คือเขาโกนหัวหนูก่อน
อืม
จากนั้นเอาไอ้เจ้าทาทาซีนเนี่ยมาทาหัว
<chuckles>
แล้วก็ คลึง มัสซาดลงไป สักพักหนึ่งต้องฉายด้วยแสงเลเซอร์แล้วถ่ายด้วยเทคนิคอะไรบางอย่างอ่ะเขาเรียก laser speckle
อืม อืม
ถ้าไม่ได้ทาเนี่ยก็ยังคงเห็นเป็นกะโหลกทึบๆอยู่
อือฮึ
แต่ถ้าทาปุ๊บเนี่ยเห็นเส้นเลือดแบบเรืองแสงขึ้นมาอย่างกับแบบ เป็นต้นไม้ต้นคริสต์มาสแล้วนี่เป็นเส้นเลือดที่อยู่ในสมองนะคือเห็นทะลุกะโหลกลงไปด้วยได้ด้วย
โอ้เฮ้ยการแพทย์ต้องมาแล้วในการที่จะแบบรักษาอวัยวะหรือว่าตรวจเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ต้องผ่าตัดหรือเอกซเรย์ถ้าแต่ไม่รู้ความปลอดภัยของมัน
คือ อันเนี้ยเขาถึงได้ทดลองแค่ในหนูก่อนเพราะว่ายังไม่รู้ว่าในคนน่ะมันปลอดภัยแค่ไหนแต่เดาว่ามันไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรมากเพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของสีผสมอาหารที่เรากินอยู่แล้ว
แต่เราก็กินมันอยู่ หรือว่ามันเข้มข้นมากนะ
นั่นน่ะสิคือเราพยายามจะไปอ่านใน paper ว่าคุณใช้ความเข้มข้นระดับไหนเนี่ยในการทาหนูเนี่ย
อื มๆๆ
มันหาไม่เจอก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องเข้มข้นระดับไหน
หมีหามาก่อนเนาะ
เออ
แล้วพอหมีหาเสร็จเราจะค่อยไปซื้อใน Shopee เพราะหมีบอก แล้วหนูก็อยากจะลองทาตัวเอง
เออ เนี่ยแล้วมันดู
แต่ว่าต้องดูก่อนว่าปลอดภัยจริงไหมอะ
เขาเอาไปทดลองอะไรรู้ไหมอย่างอันรูปนี้นะที่เห็นคือนักวิจัยเนี่ยเขามาจากสแตนฟอร์ด
อือฮึ
แล้วเขาก็เอาคำว่าสแตนฟอร์ดมาวางไว้แล้วเอาเนื้อไก่อะ หั่นบางๆเนี่ยหั่นสไลด์บางๆไปแปะ
อืม อือฮึอืม
ไว้บนสแตนฟอร์ดแล้ว อ่านไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเนื้อไก่มันบังบดบัง
อือฮึ อืม อืม
ไอ้คำว่าสแตนฟอร์ดอยู่
อือฮึ
จากนั้นทาด้วยทาทาซีน
อืม
เนื้อไก่ใสกิ้ง
อืม
มองลงไปเห็นสแตนฟอร์ดสะกดชัดเจนเลย
อย่างแรกนะทีมนี้ฉลาดมากเลยอะคือแบบโฆษณา branding ตัวเองได้ด้วย
tie-in ไปด้วยเนาะ
เออจำได้เลย ว้าว
เออ
แล้วมันอยู่ออกฤทธิ์นานไหม
แล้วก็ อันนี้มีอีกสไลด์หนึ่งให้ดูก็คือ อันนี้คือทาไปแล้วนวดคลึงพุงไปเนี่ยแล้วถ่ายรูปทุกๆ2นาทีหรือไงก็จะเห็นว่าผ่านไป10นาทีเนี่ยก็ใสกิ้งใช่ไหมพุงใส
อืม อืม อือฮึ
แต่จากนั้นเอาน้ำล้างพุงหนูไม่รู้หนูมันจั๊กจี้มั้งป่ะนะ
อืม อืม หนูว่ามันไม่ยินยอม consent ตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ
มันถูกจับขึงอ่ะ
เออดิ
ผ่านอันนี้ล้าง5นาทีล้าง10นาทีล้างไป
สงสารหนูจัง
ล้าง15นาทีปรากฏว่าพุงกลับมาขาวเหมือนเดิม
สงสารหนูอะ
เอ้ยแต่มันอย่างน้อยมันก็ไม่ได้โดนฆ่าในทันทีนะ
แต่ที่ดูโดนขึงอะกลัวนะ
มันอาจจะสลบอยู่ก็ได้
อืมๆหวังว่านะ
แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่เป็นเว็บหนึ่งเขาให้ดูเป็นวิดีโอเลยก็คือว่าระหว่างที่พุงใสอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นอาหารกำลังถูกย่อยแล้วเคลื่อนไปตามลำไส้
คุ
แล้วเราก็จะเห็นหัวใจกำลังเต้นอยู่ คือเปรียบเสมือนเอ็กซเรย์สิ่งมีชีวิตได้โดยการใช้ ไอ้ผงส้มในสีส้มในชีโต๊สเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหนูๆทางบ้านนี่คือเข้าใจผิดไปเอาชีโต๊สมาทาพุง
คือแม่งแบบ คือ
โอ้ว้าวแต่เรามั่นใจว่าแค่ชีโต๊สอะ ไม่ออกฤทธิ์เพราะว่าอะไรเราอะชอบใช้นิ้วแบบหยิบชีโต๊สใช่เปล่าแล้วมันจะเป็นผงเหลืองๆเคลือบเยอะๆไม่เลยไม่เลย
ไม่เข้มข้นพอ ซึ่งมันก็ไม่เห็นว่านิ้วมันจะใสตรงไหนใช่ไหมเออ
น้ำลายหกแล้วเนี่ย
เนี่ยเราไปดูไอ้ผงทาทาซีนใน
อ้าวพูดจริงเหรอเนี่ย
Shopee อ่ะเขาขายถุงละกิโลละ500 บาท
อะฮะ
แล้วก็ ทำโครงงานไหมสำหรับน้องๆหนูๆ
อาโดยที่ดูความปลอดภัยด้วยนะคะอันนี้บอกก่อนนะคะ
อ้าว
ต้องไปศึกษาความปลอดภัยเพิ่มเติม
ต้องมี consent ของเพื่อนที่จะถูกทาด้วยนะ
อาจจะทาตัวเองแต่ว่าไปศึกษาดูก่อนแต่ว่าน่าสนใจนะ
แต่เขาบอกว่าในหนูอะหนังมันบางไงมันค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้สูง
อื ม
แต่ในคนเนี่ยหนังหนาหน่อยไหนจะมีชั้นกล้ามเนื้อชั้นไขมันอะไรอีก
อ้อๆๆ
มันไม่น่าจะเห็นทะลุลงไปได้เยอะขนาดนั้นแต่อย่างน้อยที่สุดอะ ถ้ามาใช้ในคนได้เนี่ย บางทีการตรวจหาก้อนเนื้อตรวจหาอะไรต่างๆที่เป็นไอ้อาจจะเป็นไว้ดูว่าใช่มะเร็งหรือเปล่าใช่เนื้อร้ายหรือเปล่ามันอาจจะเห็นได้ง่ายขึ้น
อืม เออๆใช่แต่เมื่อกี้เขาทาไปแล้วมันทะลุกะโหลกไปเห็นเส้นอ๋อหรือว่าเส้นเลือดมันอยู่ข้างบนกะโหลก
อันนั้นคือมันเป็น
หรืออยู่ใต้กะโหลก
ไม่กะโหลกหนูมันบางมันแสงมันส่อง
อ๋อ ก็ดังเหมือนกันอ๋อ
ทะลุได้เออแต่ก็
โอเคแต่มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะอยากรู้ว่า
เฮ้ย เอานี้ก่อน
ฮะ
การใช้ประโยชน์อันหนึ่งที่พอเราอ่านปุ๊บแล้วมันใช่เลย
อืม อือฮึ
เวลาไปเจาะเลือด
อ๋อหาเส้นไม่เจอ
หาเส้นไม่เจอทา
เออเขาก็จะแบบดีดๆ
เอา พยาบาลควักชีโต๊ดออกมาเคี้ยวก่อนกรอบๆๆๆแล้วบ้วนถุยแล้วก็ทา
ไอ้ I don't think มันทำแบบนั้นหรอกเว้ย
พอทาเสร็จโอ้เจอเส้นแล้ว <chuckles> จิ้ม
เชื้อโรคเชื้อโรคจากน้ำลายเขาต้องทาแอลกอฮอล์ก่อน
<laughs> เออ
เออไม่รอด
แต่นั่นเป็นหนึ่งในที่ researcher เขาแนะนำนะบอกว่าเนี่ยน่าจะมีประโยชน์ในเชิงนี้ด้วย
ๆมีๆ
แล้วถ้ามันถ้า
แต่ไม่ใช่การเคี้ยวแล้วบ้วนแน่นอนอะ
แล้วถ้าเกิดเราสามารถฉีดให้มันคือยิ่งทะลุลงไปผิวหนังชั้นล่างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้เนื้อเยื่อชั้นล่างมันใสขึ้นด้วยไงเพราะนั้นอาจจะเอาไว้ตรวจแทนเอกซเรย์ได้จริงๆนะ
อือฮึ อืม นั่นน่ะสิแต่เราอะจะชอบแอบระแวงว่ามันเป็นสีสังเคราะห์เนาะ
เออ
แล้วหมายถึงใช่เปล่ามันเป็นสีสังเคราะห์เปล่า
อะฮะ
มันก็อาจจะต้องดูแบบอะไรอะมันอันตรายอะไรไหมอะ
ใช่ๆก็คือนี่คือเหตุผลที่เขายังไม่ทดลองในคนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปดู
มะรงมะเร็ง อืม
safety ในเซลล์มนุษย์ก่อนว่า
อืม
ถ้าในปริมาณเยอะๆอะเซลล์มนุษย์มันสามารถกำจัดสารนี้ได้อย่าง
อืม
เป็นยังไงบ้างเงี้ยนะเออ
อืม แต่เราอยากรู้ว่าคนที่เขาแบบค้นพบอันเนี้ยคือเขามีข้อมูลมาก่อนแล้วหรือว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าอะไร
เขามาจากทฤษฎี
อื
เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมผิวหนังมันถึงทึบแสงนะคือแบบแสงส่องผ่านไม่ได้ยกเว้นเวลาเรา
ม อืม
ขึงหนังออกมาบางๆแล้วเอาไฟฉายส่องอะมันจะพอเห็นอะไรนิดหน่อยใช่ไหม
อืม เออใช่ๆ
แต่เขาบอกว่า เวลาแสงมันตกกระทบเข้าไปในผิวหนังอะ
นี่ไงเห็นเส้นเลือดเลย
มันเป็นเพราะว่า เหมือนเราส่องแสงลงในไปในสระว่ายน้ำอะมันจะหักเหถูกไหม
อืม
พอแสงมันเจอน้ำมันหักเหไปทิศหนึ่ง แสงมันเจอไขมันในผิวหนังมันหักเหไปอีกทิศหนึ่งสุดท้ายมันหักเหทิศทางมั่วซั่วไปหมดแล้วมันเขาเรียกว่าการกระเจิงแสง แสงมันกระจัดกระเจิง ทำให้กลายเป็นทึบ ถ้าจะให้ไม่ทึบแสงต้องส่องผ่านได้แบบค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันเหมือนเราส่องสระว่ายน้ำอะ อันนั้นเพราะว่ามันเป็นน้ำอย่างเดียวไง
อืม
แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ทำให้ใต้ผิวหนังมันกระจัดกระเจิงเนี่ยเพราะว่ามันมีทั้งน้ำทั้งไขมันปนๆกันอยู่ เขาก็เลยไปดูที่ว่าสารเคมีแบบไหนนะที่จะเปลี่ยน ดัชนีการหักเหแสงของน้ำอะให้มันเท่ากับของไขมัน
อ๋อ
ก็เลยไปสืบไปสืบมาเฮ้ยไอตัวนี้น่าจะ work ว่ะเอามาลองดีกว่าเงี้ย
อ๋อกลไกการทำงานของมันก็คือไปทำงานกับเซลล์น้ำ
เออ
เอ๊ยไม่ใช่โมเลกุลน้ำโมเลกุลน้ำโทษทีโมเลกุลน้ำคือให้โมเลกุลน้ำการหักเหเท่ากับเซลล์ไขมัน
โมเลกุลน้ำ เออแล้วทุกแสงมันก็เลยจะลงมาแล้วไปถูกหักเหไปในทิศทางใกล้เคียงกันเลยใสขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไงเราไม่รู้เลยว่าการที่เราเห็นความทึบของสีต่างๆมันมาจากการที่กระเจิงแสงโอ้วันนี้ได้ความรู้ใหม่
อืม อะฮะ
Oh my god
โอ้ยใหญ่
ในที่สุดก็ถึงปรัชญาบางอย่าง
ๆคืออะไรฮะ
เหมือนความคิดของเราไงที่กระจัดกระเจิง จนไม่แหลมคมที่จะไม่เห็นความกระจ่างใสของรากปัญหา
โอ้ ฮะ อืม
หรือความแท้จริง งั้นเราต้องเอาไอ้นี่มาทาหัวใจเรากับสมองเราแล้วแหละ
คือเราว่าทาได้หลายอย่างก็คืออันดับแรกถ้าอยากหน้าใสใช่ไหม
อืม
ก็
ไม่อันนี้ พี่หมีสมมุติแบบว่า <tsk> โอ๊ยพี่หมีเราอยากหน้าใสแบบ
ผิวขาวมีเลือดฝาดเงี้ย
เออแล้วเนี่ยคือเราทาอย่างเงี้ยแล้วพี่หมีแบบตื่นมาเจอหน้าเราแบบเลือดฝาดของจริงเห็นกล้ามเนื้อลูกตาอะไรเงี้ยเห็นกล้ามเนื้อแบบแก้มรูจมูกอะไรเงี้ยคือเลือดแบบเป็นเส้นเลือดอย่างเงี้ยหมีรู้สึกเซกซีเปล่า
<laughs> โอ้ my god <laughs> เราก็จะบอกว่าโอ้วันนี้อาบันหน้าใสมากเลย
อืม
เออ
แต่เราก็ใจดีกว่าที่เป็นตาเพนกวินใช่ไหม
ไปเฮ้ย อาบันไปทาทาทาซีนมาเหรอหน้าใสจังอย่างเงี้ยเราก็จะทัก
อุ๊ยรู้ได้ไงน่ะ
อืม แล้วก็ทาไอ้ทาตาเพนกวินทับอีกทีนะ
โอ้ใช่
เออ
ว้าว
เออ
สนุกจัง วันนี้สนุกมากเลยนะเนี่ย
อุ๊ยขอบคุณนะมัน
อืม
คือเรากำลังคิดว่ามันเอาไปทำอะไรได้อีกนะแต่ทำให้หนูพุงใสกับหัวใสได้เนี่ยเราว่าแค่นี้ก็พีกแล้วนะ
อืม
คือเป็นอะไรแล้วเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ว่าเป็นสารที่พบได้
อืม อืม
ในทั่วไปอะ
อืม
อืมประมาณนั้น
แต่ตอนมันใส่นี่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันเนาะ
Yes
แต่คือคนเป็นหมอเขาจะไม่กลัวเราเนาะ
เออ เอาล่ะงั้นไปข่าวต่อไปเลยไหมอาบัน
โอ้โฮสนุกฟินพีกมากวันนี้
เออ
พึงพอใจมาก
โอ๊ย อาบันชมแล้วมีกำลังใจ
Utility Index หรือว่าดัชนีความสุขพุ่งปรี๊ด
เออ โอ้โฮดีใจนี่
เพราะว่าได้อะไรใหม่ๆไงแบบไม่ได้เล่าเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยชอบ
โอ้โฮ อืม เนี่ยคุณสุรตักมาเสริมบอกว่า น่าจะมีประโยชน์เวลาเอาไปใช้ศึกษาเรื่องเนื้องอกมะเร็งหรือการศึกษาการทำงานอวัยวะภายในเออเขาก็คิดไว้ว่า
อืม อือๆๆ
ทางการแพทย์นี่มันน่าจะต้องเอาไปทำอะไรได้แน่นอนถ้ามัน วิจัยพัฒนามากให้มันถึงระดับหนึ่งอะนะ
ค่ะ เมื่อกี้มีคนแตงด้วยแต่ว่าน่าจะเลยไปนานแล้ว
โอ้ต้องขอบคุณย้อนหลังด้วยนะครับ
ใช่ต้องขอบคุณคน Super Thanks มานะคะ
อืม คุณเอเป้าบอกว่าฉันจะเป็นมนุษย์ล่องหนให้ได้เลยก็คือทาทั้งตัวเลยใช่ไหม
<chuckles> แต่ว่าคือ
<chuckles>
คุณไม่ล่องหนน่ะคุณแค่แบบเป็นเห็นกล้ามเนื้อเห็นเลือดเดินอย่างเงี้ยน่ากลัวกว่าเดิมอีก
คือใช่
<chuckles>
คือแทนที่จะแบบหลบซ่อนตัวได้มันกลายเป็นยิ่งเด่นกว่าเดิมนะ
เด่นกว่าเดิม เด่นกว่าเดิม
เดินไปไหนคนกรี๊ดกร๊าด มีคนบอกขอเริ่มที่จิ้งจกจิ้งจกนี่พุงมันก็ค่อนข้างใสอยู่แล้วนะ เกิดไปทาอีกนี่เราว่าแบบโอ้โฮ
เออ
น่าสนใจ
เอ๊ะถ้าเกิดอย่างงี้ไงที่เขาบอกว่าจะเอกซเรย์ว่าแม่แมวอะท้องลูกมีลูกกี่ตัวอะ
อืม เอออาจจะได้เนาะ
ถ้าแต่
แต่มดมันจะอยู่ในมดลูกใช่ไหม
ถ้ามันไม่อันตราย
ซึ่งในมดลูกคืออาจจะต้องฉีดลงไปให้มันไปทำให้มดลูกใสอีกทีหนึ่ง
ต้องถ้าอย่างงั้นต้องเปรียบเทียบเขาเรียกว่าความปลอดภัยแล้วต้นทุนระหว่างการทำสีกับเอกซเรย์แต่ต้นทุนน่าจะถูกกว่าเอกซเรย์เนาะไม่รู้สิ
เออ อืม แล้วถ้าเราคือถ้าทำให้ใสแล้วเห็นข้างในได้โดยไม่ต้องผ่าอันนี้ก็ได้แต้มหนึ่งแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใช้แทนเอกซเรย์ได้ด้วยแถมเห็นตอนกำลังขยับได้อย่างเงี้ย
อืม
มันก็น่าจะมีประโยชน์เยอะเราว่า
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่ทานะแล้วฉีดเข้าไปอะคำถามคือร่างกายสามารถกำจัดสิ่งคือเวลาเรากินน่ะมันก็กำจัดออกมาจากอุจจาระ
น่าใช่ๆคำถามเดียวกัน เออ
ถูกเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นในเส้นเลือดเลยอย่างเงี้ย
เออ
มันจะกำจัดออกมาทางปัสสาวะทางฉี่อย่างเงี้ยเหรอ
หรือสักลาย สักด้วยสีนี้ได้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นกับรอยสักนั้น
ก็คือจะเห็นใสเป็นกล้ามเนื้อกับเลือดเป็นตามลายงี้
เออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นอย่างที่ในหนูที่เขาบอกก็คือว่าถ้ามันอยู่แค่บนผิวหนังก็เอาน้ำล้างออกได้
อ๋อเออว่ะ
อืม เพราะฉะนั้นมันดูมันน่าจะปลอดภัยนะ
คือดูแล้วเหมือนกับว่าน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเหมือนกันนะ
เออ ใช่ๆอืม
อืม
อันนี้ก็คือมีคนฟังคนบอกฟังแล้วหิวซีโต๊ดนะครับ
เออชีโต๊ด
เออ แล้วก็คุณกัญญาเกรียมบอกนักวิจัยเขาตั้งคำถามกับเรื่องพวกนี้เก่งมากๆเลย
อืมจริงค่ะ
ใช่คนเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่ต้อง
เท่เนาะ
มีความรู้แล้วก็เอาความรู้มาคิดต่อยอดได้เนาะคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างงั้นแล้วเราไปลองทำอย่างงี้ซิอะไรแบบเนี้ยเออ
อืม แต่อย่างแรกคือกลับมาที่ตั้งต้นคือการวิจัยแบบพื้นฐานเนาะ
น่าสนใจมาก ใช่อืม
เก่งอะ